มาดูนะครับ ควายเผือก ที่บ้านผมเรียกควายด่อนนะ บางคนสงสัยอะว่าควายเผือกเนี่ย มันต้องสีขาวอะ มันไม่ใช่ มันสีชมพูนะ ควายเผือกนี่มันสีชมพู เนี่ย ควายนี่มันชอบเล่นน้ำครับ เนี่ย นู่น เพื่อนมองอีกตัวหนึ่งนะ วาย มอง ไอตัวนี้ตัวเมียครับ ไอตัวนี้ตัวเมีย ไอเนี้ยเขาเรียกควายดำนะ ควายดำเนี่ย
ก็ดูมันมอง
เออ มันมองไปประเภทแบบเนี้ย ไอเนี้ยควายเผือก เนี่ย ดูนะ ควายเผือกมันเป็นลักษณะนี้ เนี่ย ไอนี่ตัวผู้ เขาจะเอามาผสมพันธุ์กับไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอนี่มันตัวเมีย เขาซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็ก แล้วเขามานั่งเลี้ยงเอานะ ใครไม่เคยเห็นมาดูซะ
นี่มีเชิด มีเชิดให้
เออ ใครไม่เคยเห็นก็มาดูซะเนี่ย
พอแล้วมันเชิดให้ดู
ไหน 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 โอ้โห นางแบบ นางแบบอยากถ่ายรูปดูสินะ รู้เรื่อง